ครับมาต่อกันเลยนะครับผมกับ ไวยากรณ์ข้อที่2 part ที่1นะครับผมของบทที่2เนาะ โอเคก็ขอเสนอไวยากรณ์ที่ว่าด้วย verb นะครับผมตาม verb ตามด้วย อึนนะ อึนหรือรีอึนแล้วก็ จุนอันดาหรือโมรือดานะครับผมมันหมายความว่ายังไงมันหมายความว่ารู้วิธีการทำ verb นี้หรือเปล่าถ้าชัน อันดาก็คือหมายถึงว่าเรารู้วิธีการทำ verb นี้แต่ถ้าเราใช้คำว่าโมรือดาก็คือหมายความว่า ไม่รู้การทำ verb นี้นั่นเองนะครับผมวิธีการใช้ก็คือถ้าคำกริยานี้ตัดดาทิ้งแล้วเป็นคำกริยาที่มีตัวสะกดนะครับผม เราก็จะ ใส่ อึนอันนี้ถ้ามีตัวสะกดเนาะผมจะไม่ได้เขียนแล้วนะครับผมก็ฟังผมพูดแล้วก็จดสรุปกันเอาเองนะครับผมอึนแล้วก็ใส่คำว่า แล้วก็ค่อยใส่จุนอาดาหรือ โมรือดาตามนี้นะครับผมโมรือดาก็คือไม่รู้เนาะผมจะไม่ได้เขียนเต็มนะครับเพราะว่าเขามีมาให้แล้วแต่ถ้าตัวไหนที่ ไม่มีตัวสะกดนะครับผมถ้าไม่มีตัวสะกดก็เอารีอึนไปสะกดนะครับผมไม่ต้องใช้อึนแล้วเอารีอึนเนี่ยไปสะกด verb นั้นๆแล้วก็ค่อยเติม จุนอาดาหรือโมรือดานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างดีกว่าเราจะได้เข้าใจมากขึ้นเนาะอย่าง A นะครับผมเขาถามคุณ B ว่าซูยองฮัน จุนอาเซโย รู้วิธีการว่ายน้ำไหมแต่ถ้าเราแปลให้มัน smooth หน่อยก็คือคุณว่ายน้ำเป็นไหมนั่นเองนะครับผมแต่ว่าเกาหลี เขามีวิธีการพูดแบบนี้นะครับผมแต่ถ้าเป็นคนไทยใช่ไหมถ้าเราถามว่ารู้วิธีการว่ายน้ำไหมมันก็อาจจะออกไปทางเทคนิคหน่อยนะครับผมอย่างเช่นรู้วิธีการว่ายน้ำแบบไหนท่าอะไรท่าฟรีสไตล์ท่ากบเหรอต้องกางแขนอย่างนู้นกางแขนอย่างนี้แต่ว่าจริงๆอ่ะมันให้อารมณ์แค่ว่าคุณว่ายน้ำเป็นไหมนั่นเองนะครับผมซึ่งภาษาไทยเราก็ แปลแค่นี้ก็ smooth แล้วนะครับผมโอเค ทีนี้เรามาดูคุณบีเขาตอบว่ายังไงอานิโย ชอนฮยอชอนฮยอก็คือไม่เลยนั่นเองใช้กับประโยคปฏิเสธนะครับผมก็คือไม่เลยไม่เลยอะไร อัน อะไรนะฮัน จุน โมราโยโอเค อันนี้นะครับผมก็คือไม่ค่ะไม่เลยอะไรฮาก็คือทำไม่ได้เลยนั่นเองก็คือซูยองมันมาจากคำว่าซูยองฮาดาก็คือฮันจุนฮันจุนใช้คำนี้นะครับผมฮันแล้วก็จุนโมรือดานั่นเองนะครับผมแล้วโมรือดาทำไมกลายเป็นโมลาโยนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่รู้ผมก็เลย <laughs> ไปหามาจากเน็ตก็ใช้หลักการตามนี้นะครับผมถ้าสมมุติว่าการผันคำกริยาหรือคำคุณศัพท์นะครับผมที่ลงอันนี้เขียนไม่ได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะอ่าน ลงท้ายด้วยอารือนะครับผมแล้วก็ บวกกับ r หรือ o ให้ตัดรือทิ้งนะครับผมแล้วก็ผันตามนี้ถ้าสระก่อนหน้าเป็นสระ r หรือ o ให้ใช้อึนลา สำหรับของเรามันจะเป็น น่าจะเป็นข้อแรกนะครับผมโอ้ยไลน์จะมาทำไมนี่โอเค ถ้าสระก่อนหน้าเป็นสระอื่นๆที่ไม่ใช่สระ R หรือ O ก็ให้ใช้อึนลอแต่ของเราจะเป็นข้อแรกนะครับผมคือผมชี้ไม่ได้เนาะเป็นจุดทุกคนดูจุดแรกอันนี้ของเรามันเป็นโมรือดาใช่ไหมตัดลือทิ้งตัดดาทิ้งก็คือต้องตัดลือทิ้งไปด้วยเพราะว่ามันเจอกับ R แล้วก็ O นั่นเองนะครับผมแล้วก็ให้ใส่อึนลาก็คือมันก็เลยกลายมาเป็นมลาโยเห็นไหมอย่างอันนี้ก็คือทุกคนดูในตารางนะครับผมมันมีคำว่ามลาโยอยู่โอเคเดี๋ยวผมจะกลับไปที่หนังสือของเราแล้วนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นที่มาว่าทำไมมันถึงกลายเป็นมลาโย ปึ๊บ โอเคมลาโยกลับมาแล้วนะครับผมก็คือ คุณบีเนี่ยเขาตอบว่าไม่ค่ะก็คือไม่รู้วิธีว่ายน้ำเลยก็คือไม่รู้วิธีทำการว่ายน้ำเลยก็ว่ายน้ำไม่เป็นเลยนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูประโยคตัวอย่างข้างล่างนะครับผมมินซูที่นึนซูยองฮัลจุล บลไลโอก็คือคุณมินซูเนี่ยนะไม่รู้วิธีว่ายน้ำก็คือคุณมินซูว่ายน้ำไม่เป็นนั่นเอง ประโยคต่อมานะครับผมชอนึน ฮัลกรึน อิกึลจุลอะไรโอก็คือฉันรู้วิธีการอ่านฮันกึลนั่นเองฮันกึลคืออะไรฮันกึลก็คืออักษรเกาหลีนั่นเองครับผมก็คือฉันอ่านอักษรเกาหลีได้นั่นเองครับผม ข้างล่างผมก็จะไม่ได้พาทำแล้วเนาะก็เดี๋ยว ไปดูว่าเขาทำอะไรกันนะครับผมแล้วก็ฝึกแต่งประโยคเข้าไปอย่างเช่นชอนึน ชาจอนกอรึนทันจุนอะไรโอก็คือฉันขี่จักรยานเป็นอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวยังไงเจอกัน